สวัสดีครับนี่พบกับผมโค้ชนายหรือว่าสิบหมื่นนะวันนี้ครับผมจะมาทำคลิปพาพี่เนทไปชั่งน้ำหนักวันนี้ครับเป็นวันชั่งน้ำหนักที่เขานัดพี่เนทไปชั่งนะเพราะว่ามวยสากลเนี่ยจะชั่งก่อนวันหนึ่งแล้วก็ต่อยวันหนึ่งคือวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดพี่เนทต่อยวันที่ยี่สิบสองนะก็จะพาทุกคนไปดูว่าชั่งน้ำหนักของพี่เนทจะเป็นยังไงบ้างต้องลดน้ำหนักเพิ่มไหมหรือว่าน้ำหนักขาดหรือว่าน้ำหนักพอดีนะตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้เลยเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็พาพี่เนทวิ่งใส่ชุดน้ำหนักไปแล้วก็น้ำหนักก็อยู่ในแบบว่าเกินอยู่ประมาณ สี่ห้าขีดแต่ตื่นเช้ามาผมก็ไม่รู้ว่าน้ำหนักพี่เนทจะเหลือกี่ขีดหรือว่าขาดหรือว่ายังไงนะก็จะจะพาไปดูนะครับแต่ก่อนจะดูคลิปนี้ครับอย่าลืมกดถูกใจกด subscribe แล้วกดแชร์และอย่าลืมเป็นกำลังใจพี่เนทด้วยนะเพราะว่ามาต่อยที่อังกฤษครั้งแรกแล้วก็คล้ายๆกึ่งสมัครเล่นกึ่งอาชีพเลยนะเพราะว่าถอด head guard ด้วยถอดอะไรหลายๆอย่างด้วยก็โอเคป่ะเดี๋ยวไปถามพี่เนทครับว่าเป็นยังไงบ้างการชั่งน้ำหนักเหมือนมวยอาชีพเลยนะเพราะว่าต้องเป๊ะห้ามเกินห้ามขาดห้ามอะไรป่ะเดี๋ยวไปดูกันครับว่าพี่เนทจะรู้สึกยังไงครับมาแล้วมาแล้วเป็นไงไอ้ <laughs> เป็นไงบ้างลดหนักครั้งนี้
ปากแห้ง ปากแห้งจะตายเลยจริง
คืนนี้พี่เนทมาเก็บของนะห้องผม
ๆใช่
แล้วเป็นไงบ้างลดหนักอันนี้คือลดประมาณกี่โลของพี่เนท
ตั้งแต่มาอังกฤษไหมหรือตั้งแต่เริ่มซ้อม
ตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มซ้อมตั้งแต่เริ่มซ้อม
ห้ากิโลครึ่ง
ห้ากิโลครึ่ง
อธิบายนะ ที่ไทยวิ่งเช้ากับนายวิ่งห้ากิโลเจ็ดกิโลน้ำหนักลดแบบสองกิโลเลยแค่หนาวเพราะมันวิ่งแล้วก็เหงื่อออกหรือซ้อมปุ๊บลดสองโลพอเรามาที่นี่
อ่า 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 อ่าใช่ใช่ อ่า อืม
เราก็คิดแบบโอ้ไม่เป็นไรเราเหลือสามโลก่อนชั่ง
อ่าเออใช่
ก็แค่แค่วิ่งก็จบสบายๆ
อืม
ซ้อมวันแรกวิ่งแปดกิโล
อ่า
ซ้อมมวยด้วย
อ่า
ลดแบบไม่ถึงแบบสองขีดเหงื่อไม่ออก
คือแบบว่า ประสาทนักมวยถ้าเกิดซ้อมหนักขนาดนี้แล้วน้ำหนักมันลดแล้วคือแบบจิตใจแบบว่ากังวลกังวลมากไหม
มาก เพราะว่าเราซ้อมหนักเราวิ่งเราวิ่งไกลเราทำทุกอย่างเพราะว่าที่นี่มันหนาวเหงื่อไม่ออกเลยแล้วก็เครียดว่าเราแบบเอ๊ะนายทำยังไงดีนายบอกว่าเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ก่อน
อ่า อ่า ใช่ อ่าใช่
เราก็พรุ่งนี้มันก็ลดแบบสี่ขีดประมาณนั้นมันเครียดเราก็เลยเอา
อ่าใช่ เครียดหนักกว่าตอนนี้
โชคดีนายเอายาวิเศษ
เออเดี๋ยวพี่
เรียกว่าอะไรพลังชุดพลังที่ทำให้ลดน้ำหนักแบบมันอยู่ในห้อง
เออ โอเคได้ได้โอเคได้เดี๋ยวรอดูว่าพี่เนทจะไปเอาอะไรมาครับผมบอกไว้ก่อนตัวนี้ดีนี่พี่เนทมาแล้ว นี่นี่
นี่
นี่
มันคืออะไรมันคืออะไรมันเรียกว่าชุดซาวน่าชุดลดน้ำหนัก
อ่าใช่ของนักมวยที่พี่เนทเคยเห็นผมใส่อ่ะ
เออ
ผมบอกไว้ก่อนชุดนี้แบบว่ามันจะช่วยให้นักมวยลดน้ำหนักแบบดีมาก
อันนี้คือข้างในนะ
อ่า
เห็นไหมไม่ให้ร่างกายหายใจ
ใช่
มันเก็บความร้อนข้างในแล้วพอมันร้อนมันก็บังคับให้เหงื่อออก
ใช่ คือว่าก่อนที่พี่เนทจะใส่น้ำหนักประมาณแบบว่าเจ็ดสิบเก้าจุดแปดหรือประมาณเนี้ย
ใช่แปดสิบตีไปแปดสิบเลย
ใช่ แปดสิบคือสามโลแล้วเหลืออีกวันสามวันก่อนชั่งสองวันก่อนชั่งแล้วพี่เนทใส่ตัวนี้
ใช่ ลดไปเลยสองโลซ้อมที่เดียวสองโลครับ
ใช่ ขนาดแบบอากาศหนาวๆนะถือว่าดีมากเลย
ต้องอธิบายนิดนึงเพราะว่าน้องเอวาและผมเชื่อว่าคนที่ดูหลายหลายคนจะเข้าใจผิด
อืม อ่า อ่าใช่ อ่า
เขาคิดว่าเฮ้ยไส้นี่ลดเร็วขนาดนั้นดีมันไม่ได้ลดแบบ ดีนะครับมันมันขับน้ำออกจากร่างกายมันทำให้เราขาดน้ำ
ใช่ คือนี่เป็นวิธีหนึ่งของนักมวยที่เขาลดแล้วมันจะฟื้นเร็วเพราะว่าขับน้ำออกไม่ใช่ลดแบบว่าใครอยากลดน้ำหนักใส่ชุดนี้ลดมันไม่มันไม่ใช่
ใช่ ใช่เพราะอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ burn ไขมัน
อ่า
มันไม่ได้ทำอะไรดีๆมันแค่ไล่น้ำออกเหมือนว่าคุณฉี่เยอะแล้วร่างกายขาดน้ำแค่นั้น
อ่า ไล่น้ำออกใช่ ใช่ คือตัวนี้มันขับน้ำให้เราออกวิธีธรรมชาติแล้วมันฟื้นธรรมชาติคือมันเร็ว
ใช่พอดื่มปุ๊บเต็มมันไม่เหมือนคนที่กินยา
อ่าใช่ อ่า
ยาระดมมันเรียกว่ายาระดมคนให้
เอายายาขับน้ำขับอะไรมันไม่เหมือนกันน้ำหนักเป็นไงบ้างตอนนี้
เออ เมื่อเช้า ผมไปชั่ง
อ่าช่าง
ผมเจ็ดสิบเจ็ดจุดสอง
อ่า
และเจ็ดสิบเจ็ดจุดศูนย์
อ่า
จุดสองจุดศูนย์จุดศูนย์มันไปมาไปมาแล้วมันคิดอยู่แบบเอ๊ะแล้วมีคนเดินเข้ามาเขาว่าหายใจออกให้หมด
อ๋อมันเด้งไปเด้งมา อ่า อ่าใช่มันไม่ดีอะ
แล้วพอหายใจออกนะมันก็เจ็ดสิบเจ็ดจุดศูนย์เลยแล้วหลังจากนั้นผมกลับห้องแล้วผมขี้นะครับ
ใช่ เออ เออขี้อันนี้น้ำหนักน่าจะพอดีแล้วเออจะมวกรายการนี้อีกอย่างหนึ่งไม่เหมือนของประเทศไทยมันให้เราสามารถเอานวมตัวเองมาได้ใช่ไหม
ตอนนี้ แต่เขาจะมีมันเรียกว่า commission คนที่ควบคุมกรรมการต่างๆต้องได้นวมจากเราที่ยังไม่ได้แกะ
อ่า อ่า
ให้รู้ว่าเรายังไม่ได้จับ
อ่า
แล้วเราจะฝากเขาวันนี้เขาจะกลับไปแกะเองตรวจเอง
อ่า อ่า
ว่ามันบางเกินมันผ่านไหมถ้าผ่านเราใช้นี้ถ้าไม่ผ่านเขามีนวมรายการให้
มันผ่านไหม อ่า ใช้ของเขา อ่าแต่ก็มันดีกว่าของประเทศไทยเพราะว่าของประเทศไทยคือต้องใส่นวมสนามเท่านั้นแต่นี่สามารถใส่แบรนด์ตัวเองได้ทำลายด้วยอ่า
เพื่อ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 เข้ากับกางเกงกับรองเท้าให้ทุกอย่างดูเท่
ใช่โอเคก็ประมาณนี้
มันก็เลยขายดีที่สุดในประเทศไทยราชานะครับ
อ่านี่ราชาราชาครับผมประเทศ
ก็ออกแบบทำทุกอย่างให้
ใช่ จะถึงเวลาชั่งแล้วอีกไม่นาน
ตอนนี้เลยเราไปได้
โอเคป่ะตอนนี้ก็จะไปชั่งน้ำหนักแล้วครับนี่ดูพี่เนท ตีนเปล่าเลย
ใช่
<laughs> นี่เข้ามาแล้วเข้ามาเออแต่ผมสังเกตนะพี่เนทอันนี้นอกเรื่องนิดหนึ่งนะ
เออ
ทำไมประเทศอังกฤษเขามีประตูสองชั้นตลอดเลยประตูจะเป็นสองชั้นตลอด
อ๋อ กันไฟ
กันไฟเหรอ
สมมติไฟไหม้ตรงนี้เขาจะมีประตูแบบเหล็ก
อ่า อ่า
ที่ไม่ให้ไฟเข้าไปลึกกว่านั้น
เข้าไปข้างใน อ่า
มันจะช่วยโอเคจริงๆไฟมันเข้าไปได้แต่อันนี้คือเหมือนให้เวลาสักสามสิบนาทีก่อนมันเข้าได้
อ่า เพื่อคนออกอ๋อ
เพราะว่าไอ้นักดับเพลิงจะได้เข้ามาแล้วก็เก็บมันไว้แค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียว
อืม คือโหดมากก็งงผมก็งงตอนแรกเอ้ยเปิดทีละสองชั้นเห็นไหมประตูสองชั้นเห็นไหมโคตรเท่
เดี๋ยว ลงข้างล่างจะเห็น
ได้อย่าลงหน้าเขาเห็นนะ
แล้วก็ในช่องทางเดินเขาก็จะมีประตูไปเรื่อยๆเพื่อให้มันหยุด
อ่า นี่ประตูแรกนี่ไปเจอประตูที่สองแล้วไม่มีอะไรนะผมนึกว่ามีห้องไม่มีอะไรมีแค่นี้พอแล้วเดินเข้าไปโอเคนี่นี่บนช่างใช่
แบบนี้แหละประตูแบบนี้ ถ้าไม่ใครดึงสัญญาณไฟประตูจะปิด
ปิดอัตโนมัติเลยไหมอืมโอเค
ปิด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 ใช่ Sealed as
นี่ครับบอนที่เอา นมมาตรวจ
from the เกือบจบ
They're both the same.
Yeah, both
นี่เอานมให้เขาตรวจดู นี่โคตรเท่
คณะกรรมการมาจาก ไอ เอส เค เอ International Sport Kickboxing Association
อื ม คือแบบกรรมการดัง
ที่มีกรรมการที่มีคนนับเวลาที่แบบช่วยดูแลสนามทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นอาชีพ
อ่า อืม
อันนี้คือนับว่าอาชีพเลยครับ
อาชีพใช่อาชีพ
I'm guessing you're My Mate Nate.
I am.
นี่ให้เขาตรวจนมดู
Thanks.
เพราะว่าไอ้สายนั้นห้ามขาดนะเฮียเพราะมันสามารถล็อกได้ไอ้สายที่ก็ดึงดูตะกี้นะจับดูครับตอนนี้กำลังตรวจนมดู
อ๋อ
Okay.
โอเค
They'll get checked again
Definitely.
uh, at the um, at the event.
Okay, perfect.
Okay, the, the locker room guys will look on.
Okay.
เขาว่าไง
เขาว่าช่วงแรกเขาให้พัน แต่ว่าเขาจะเอากลับไปและกรรมการสนาม
อ่า อ่า
จะเช็คด้วยเพราะในที่สุดมันอยู่ที่กรรมการ
จะเช็คอ่า โอเคแต่คนนี้ก็บอกว่าผ่านแล้วโอเค
ใช่ ใช่ Do I need to fill out this?
มา อย่ารอ นี่นี่นี่เขามาเช็คน้ำหนักครับเช็คน้ำหนักทุกคนมาเช็คน้ำหนักดูโอ้พี่ผมตัวโคตรใหญ่พี่ผมนี่ตัวใหญ่จริงเดี๋ยวรอรายละเอียดเสร็จแล้วเดี๋ยวรอดูพี่ในชั่งน้ำหนักครับนี่ครับมาดูตาชั่งตาชั่งเป็นดิจิตอลนะเป็นดิจิตอลนะดูดิจิตอลปกติเลยแล้วรูปผมนะนี่ครับทั้งผมทั้งชุดนะก็จะหนักๆหน่อยก็พี่เนทผมว่าเพราะว่าเขามาทดสอบแต่ชั่งนี้มันก็น่าจะผ่านอยู่แล้วครับผมสบายครับเดี๋ยวชอชั่งน้ำหนักเสร็จก็น่าจะไปกินครับเดี๋ยวนี้ครับผมขอจับกล้ามสุดยอดกล้ามโคตรใหญ่ทุกคนใหญ่กว่าขาโป้งผมอีกอะใหญ่กว่าขาโป้งผมอีกดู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 โอ้โหพี่เนทกล้ามโคตรใหญ่
He's impressed. He's saying your muscles are bigger than his legs. <laughs>
โคตรกล้ามโคตรใหญ่โอเคตอนนี้ครับพี่เนทจะทดสอบก่อนนะทดสอบเพื่อความแน่ใจอีกครั้งหนึ่งก่อนป่ะ
ใช่
ทดสอบเพื่อความแน่ใจใช่ทดสอบดูด้วย
ต้องเจ็ดสิบเจ็ดจุดหนึ่ง
โอเคลองดูนะโอ้โหสบายกางเกงในยังไม่ถอดด้วยเป๊ะเลยครับโอเคนี่ครับดู
สบายใจแล้ว
โอเคก็อย่ารอช่างจริงเขาเรียกกรรมการช่างภาพยังไม่มา
ขอให้กรรมการแล้วก็
มา
พยานเขาเรียกว่าต้องมีพยานสองคน
โอเคได้ ได้ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอกินอย่างเดียว
ใช่หิวจะตาย
โอเคครับนี่ครับกรรมการมาแล้วบอกว่าช่างจริงแล้วครับช่างจริงนะครับ
There we go.
เรียบร้อย
He's seventy-seven dead.
โอเคผ่านเรียบร้อย
Right on the spot.
อันนี้คือนวมของรายการใช่ไหมเนี่ย
ใช่มันกากมาก ราชาสวยกว่าเยอะดีกว่าเยอะ
คือแบบ คือแบบข้างในมันเป็นผ้านะถ้าเกิดใส่ซ้อมนี่เหม็นมันเหม็นแน่นอน
ใช่แล้วดูเชือกเชือกคือ
โอเคอันนี้เราต้องรออะไรไหม
มันต้องรอแล้วกินได้เลย
ไปเดี๋ยวเราไปกินไปกินได้แล้วโอเคป่ะ
ชั่งเสร็จแล้ว
อ่า
เขาต้องตรวจว่าใช้ยาผิดกฎหมายหรือเปล่าเพราะฉะนั้นนี่ต้องชี้ทราย
อ่า นี่นะครับ อ่า ใช่
และเดี๋ยวต้องให้นายขึ้นไปเอาพาสปอร์ตต้องมีหลักฐานว่าเนตคนนี้ตัวจริงโอเค
ได้ โอเคได้ โอเคครับไปโอเคก็เดี๋ยวตอนนี้พี่เนทตรวจฉี่เดี๋ยวผมขึ้นมาพาสปอร์ต
เมื่อกี้เข้าห้องเขาว่าฉี่ให้ได้
อ่า อ่า
แก้วเท่านี้
อ่า
ผมฉี่ได้แค่
มันมันตรวจไม่ได้อ่ะ
<laughs> ผมแบบผมแบบนี้
เอ มันไม่ออกใช่ไหม
แบบกดแบบเบ่งให้สุดเลยไม่ออกเขาไม่เป็นไรเพราะว่าถ้ากินสารอะไรผิดกฎหมายหรือผิดผิดกฎมันจะอยู่ในร่างกายนานเพราะฉะนั้นเขาว่าไปกินข้าวเช้า
อ่า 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 อ่า
พักผ่อนแล้วก็กลับมาไม่เกินสามชั่วโมง
โอเค
ก็เลยตอนนี้เราขึ้นไป
ตัวอะไรเนี่ยนี่
โอ้โห
โคตรโหดโคตรโหด
เซ่ Cheers guys.
ไปโอเคเราไปกินกันดีกว่าไป
ไปกัน
ตอนนี้ก็มากินอาหารแล้วครับนี่
กินเต็มที่ได้แล้ว
นี่กินเต็มที่แล้วก็มีหลากหลายมากพวกนี้นะมีไข่มีอะไร
Room three zero
นี่นะมีไข่ มีโอ้เอ้ยเห็ดด้วย
เออเดี๋ยวรอดูแบบจานมันจะเต็มเท่าไหร่สามวันที่ผ่านมาแถบไม่มีอะไร
อ่า อ่าใช่โอเคก็แต่บอกก่อนไม่มีข้าวนะเพราะว่าประเทศเขาไม่มีข้าวโอเคผมนี่แหละเสียใจไม่มีข้าวกินแต่อย่าผมขอตักอาหารก่อนนี่ครับมากินแล้วนี่คือกินน้ำแบบเต็มที่ร่างกายมันจะหิวน้ำมากนี่อาหารก็บอกไว้ก่อนมันคืออาหารต่างชาติอาหารโดยอังกฤษเลย
อาหารอังกฤษเลย
ใช่อาหารอังกฤษเลย
โรงแรมไหนก็ได้ในประเทศอังกฤษทุกเช้ามันเหมือนกัน
ใช่ เหมือนกันเป๊ะนี่ของผมก็กินเหมือนกันนี่เห็ดอันนี้ไม่ได้แต่อร่อยนะผมบอกเห็ดอันนี้อร่อยมาก
เห็ดนี้นะเขาเอามาทำแทนเนื้อในเบอร์เกอร์
อ่า หรอจริงเหรอ
เพราะมันเป็นวงกลมพอดีเลยเขาก็จะไม่ใช่ปิ้งแต่เขาจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็หลายคนที่ไม่ชอบกินเนื้อกินเจเขาก็กินอันนี้แทน
อ่า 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 กินนี้แต่เห็ดนี้อร่อยผมบอกก่อนเดี๋ยวให้พี่เนทกินโอเคก็อย่ารอดูแต่กินเสร็จแล้วนะแต่พี่เนทกินนี่ไม่ค่อยเยอะเพราะกินน้ำคนเดียวจะหมดขวดแล้ว
เพราะมันอร่อย ดื่มเยอะ
แต่บอกก่อนอันนี้คือวิธีชั่งแค่น้ำหนักผ่านแต่มันจะมีวิธีตอนเย็นใช่ไหมเป็นวิธีแบบว่าถ่ายชั่งน้ำหนักจริงแต่จริงๆน้ำหนักผ่านแล้ว
ตอนเย็นมันคือช่างเพื่อภาพแต่เขาใช้เลขจากเมื่อเช้า
อ่า อ่าใช่โอเคครับก็น่าจะหมดแล้วมั้งคลิปนี้เดี๋ยวรอดูว่าถ้าเกิดมีอะไรเดี๋ยวถ่ายเพิ่มครับประมาณนี้นะผมก็เก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ดูนะก็น้ำหนักผ่านเรียบร้อยแล้วครับก็พรุ่งนี้ก็เต็มที่แน่นอนครับฝากแฟนคลับทุกคนคอยเป็นกำลังใจกับพี่เนทด้วยโอเคครับถ้าเกิดใครชอบใจคลิปแบบนี้อย่าลืมกดถูกใจกด sub และกดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์ลงใต้คลิปเป็นกำลังใจให้พี่เนทด้วยครับ